ติดตามอีกข่าวดีๆกันนะคะที่เป็นเกี่ยวกับโครงการของ DSI นะคะเป็นโครงการเพาะกล้าเยาวชนเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ DSI OPENHOSE นั่นเองนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะเป็นโครงการดีๆที่เหมาะสำหรับเยาวชนโดยเฉพาะน้องๆที่เรียนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมาฝากกันค่ะไปติดตามกันค่ะ
ครับโดยโครงการนี้ก็เกิดขึ้นจากเสียงตอบรับนะครับจากภาคประชาชนนิสิตนักศึกษานะครับที่เราได้มีการไปดำเนินงานโครงการ DSI Campus Tour นะครับที่เราได้มีการดำเนินการไปสามครั้งก็ทำให้เสียงเรียกร้องดังกล่าวนะครับทำให้ DSI จัดโครงการนี้ขึ้นครับซึ่งในโครงการเนี่ยก็จะทำให้ภาคประชาชนนิสิตนักศึกษา รวมทั้งสื่อมวลชนนะครับเข้ามาสัมผัส DSI ก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมากขึ้นทำให้เรารู้จักแล้วก็เข้าใจถึงบทบาทและก็ภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ สำหรับมนุษย์พันธุ์พิเศษนะครับก็เป็นความมุ่งหวังที่ DSI นะครับต้องการที่จะตั้งคนที่มีบุคลิกลักษณะพิเศษนะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีความทุ่มเทเสียสละแล้วก็ประการสำคัญเลยก็สามารถปฏิบัติภารกิจที่มีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับต่อสู้กับผู้มีอิทธิพล และก็มีความรู้ทางด้านการสืบสวนสอบสวนอย่างดียิ่ง นะครับและประการสำคัญเลยก็คือเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะในการช่วยเหลือสังคม กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเราได้มีการจัดเตรียมนะครับที่จะให้ความรู้ก็คือในส่วนของเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเป็นคดีพิเศษเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีกรอบหน้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถดำเนินการในเรื่องใดบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับในเรื่องการช่วยเหลือสังคมในด้านอื่นๆประกอบกับในเรื่องของยุทธวิธีการสืบสวนการจับกุม นะครับแล้วก็ทักษะการใช้เทคโนโลยีในเรื่องการสืบสวนแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันอย่างไรนะครับเพื่อให้สังคมนะครับครอบครัวหรือก็ตัวของผู้เข้ารับการฝึกอบรมเองเนี่ยปลอดภัยจากการถูกหลอกลวงทางโซเชียลทางสื่อสังคมออนไลน์อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ได้รับความสนใจก็คือเรื่องของทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้นนะครับการใช้อาวุธปืนนะครับในในทางเทคนิคทางยุทธวิธีนะครับแต่เป็นเรื่องของการที่ใช้สถานการณ์จำลองเข้ามาทำการฝึกอบรมครับ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางของทางกรมไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอส ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
สำหรับน้องๆเยาวชนท่านไหนนะคะที่สนใจกิจกรรมนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่เพจของ DSI นะคะชื่อว่า DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ